สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมพิทเววันนี้เราจะมาแกะล้อ Majorette นะครับ ล้ออันนี้นะครับก็ หาซื้อก็ได้มาจากเซเว่นนะครับอันละ129 บาทนะครับต่อหนึ่งล้อ รหัสที่ผมจะมาแกะก็คือรหัสนี้ครับ BK130720 นะครับคันนี้ อันนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้รถคันเด็ดๆกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคไม่การเสียเวลา ก็เป็นล้อประมาณนี้ครับ ครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ดูใกล้ๆครับ สีขาวกับสี กับเป็นลายแถมนะครับ อะไรอะไร เฮ้ย รถเต่าครับ รถเต่าเฮอร์บี้ เบอร์64นะครับ53ถ้าเป็นเฮอร์บี้เบอร์53นี่ใช่เลย เป็นรถเต่านะครับ รถเต่าคันนี้ Volkswagen Beetle นะครับ เปิดฝากระโปรงได้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากระโปรง นี่ก็เป็นรายละเอียด ไฟหน้าเป็นไฟพลาสติกนะครับ คันนี้ พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวานะ คันนี้มันดูยากครับพวงมาลัยน่าจะซ้ายนะครับคันนี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Make in Thailand นะครับ เป็นVolkswagen Beetle Glass จริง ไม่ผมได้แต่ เนี่ย แต่ช่างเหอะครับ เราเทสเรื่องการวิ่ง ดูนะครับว่าวิ่งดีไปคันนี้ คันนี้ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับคันนี้ ระบบโช้คอัพก็อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับ เป็นลายแบบเฮอร์บี้เลย ถ้าเป็นเบอร์53นี่ใช่เลย ครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆช่องปิดเพจด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากให้รีวิวรถคันไหนหรือแกะไข่อันไหนก็ คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ